สวัสดีครับ เพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือ 5 เล่มนี้นะฮะ สบายดีกันนะครับ วันนี้ก็มีคลิปมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับ ว่าด้วยเทรดแบบเจาะจงได้ผลงานดีกว่าจับฉ่ายนะฮะ มาดูกันนะครับที่มาผมได้มาจากคุณลารี่นะฮะ ลารี่ใช่ไหมลารี่เทนทาเรลลี่นะฮะ เขาเป็นคนนี้เขาเป็นนักเทรดสาย trend follower นะครับ เขาเทรดตามเทรนด์ครับ ถือ หุ้นแบบยาวๆนะฮะ ตามแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เขาบอกว่าการมองหา หรือการ ใช้ indicator จำนวนมากมายหรือว่าการใช้ข้อมูลทางพื้นฐาน จำนวนมากขึ้นนะครับ ผมแปลเป็นไทยดีกว่านะ <laughs> มันจะขัดขวางครับ ประสิทธิภาพของการเทรดมากกว่าจะช่วยเพิ่ม performance การเทรดนะครับนี่อย่างนี้นะ คือยิ่งคุณ ใช้ indicator ที่มากขึ้น ใช้ข้อมูลทางพื้นฐานที่มากขึ้น แทนที่จะช่วย เพิ่ม performance กลับกลายเป็นว่า ลด performance นะฮะ แต่ถ้าหากคุณใช้ indicator แค่ตัวเดียวครับ X indicator ประมาณว่า indicator อะไรสักอย่างนะ ตัวเดียวครับ ตลอดเวลา ใช้ indicator แค่ตัวเดียวครับนะฮะ ในการเทรดนะ กลับ ทำให้ท่านได้ performance ที่ดีขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ <coughs> นักเทรดสักคนเนี่ยนะ เปลี่ยน indicator ไปเรื่อยครับ เปลี่ยน indicator ไปเรื่อยทุกวันนะ เปลี่ยนทุกวันแล้วก็ กระโดดจากระบบหนึ่งไประบบหนึ่งเนี่ย พวกเขาจะมีผลงาน ในแง่ที่ แย่มากเลยนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าผมเห็นด้วยนะ กับสิ่งที่คุณแลรี่บอกไว้คือ มันเป็นสิ่งที่ พี่มาร์คบอกเหมือนกันนะครับว่าจงมุ่งเน้น ที่จะเก่งในสไตล์เดียวนะฮะ จงมุ่งเน้นที่จะเก่งในสไตล์เดียว แล้วก็ไปให้สุดครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญในสไตล์นั้น ให้ ดีที่สุดในโลกครับ ประเด็นนี้เหมือนกันนะผมว่าเป็นเรื่องเดียวกันคือว่า จะเลือกอะไรสักอย่างสไตล์ไหนสไตล์ indicator อะไรสักอย่างเนี่ยเอาสักตัว ยึดเป็นหลักก่อน หรือบางคนอาจจะใช้ 2-3 ตัวก็ได้นะ แล้วแต่ถ้าคุณใช้แล้วมัน ให้คุณมั่นใจแต่ว่าอย่าได้เปลี่ยนสลับนะอย่างเช่นใช้ A B C ใช่ไหม อย่าได้ เอาแบบ C D E D E X สลับไปสลับมางี้ไม่เอาครับ เอาไปชุดเดียวมาเลย indicator ชุดเดียวไปใช้ซ้ำๆๆๆไปเรื่อยครับ แบบนี้จะดีกว่าการที่คุณ เปลี่ยนไปเรื่อย เพราะว่า เหตุผลที่พูดแบบนี้ผมเข้าใจว่า คือคุณยังไม่มีจุดยืนครับ คนใครก็ตามที่ ชอบในการเปลี่ยน แนวทาง เปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อยเนี่ยเหตุผลเดียวคือ เขาต้องการผลลัพธ์ในแบบที่ perfect นะ เขาต้องการผลลัพธ์ในแบบที่เรียกว่า Holy Grail คือไม่แพ้เลย เหตุผลที่เขาเปลี่ยน ไม่มีอะไรมากมายครับ มันเริ่มต้นมาจากการที่เขาเจอการขาดทุนฮะ เทรดสไตล์นี้ไปแล้วอ้าวขาดทุนเว้ย สมมติง่ายๆนะ ซื้อแบบ breakout อ้าวเจอ false breakout ไปขาดทุน ไม่ไหวละ รับไม่ได้ รับไม่ได้ ด่าสาดเสียเทเสีย breakout ไปลองแบบ buy on dip ดีกว่า buy on dip ไปสักพักหนึ่งอ้าว หลอก มีการกดหลุดอีก dip รับมีด โดนมีดบาด เปลี่ยนละ indicator ใหม่ไปดู MACD เอา MACD ก็ไม่ work เว้ยเนี่ย เจอหลอกแล้วเอาไปใช้ เส้นค่าเฉลี่ย เส้นค่าเฉลี่ยก็ มันหลอกเหลือเกินเนาะไปใช้อะไรวะ อิชิโมกุ เปลี่ยนไปเลยครับ แบบนี้ผมว่านะ คุณจะเสียเวลามากในการหา สิ่งที่ perfect กับคุณ ซึ่งมันไม่มีหรอกนะ การเทรดที่แท้จริงนะผมว่านะ ไม่มีความ perfect หรอก คุณต้องหยุดครับ คุณต้องหยุด หยุด อยู่กับ indicator ตัวเดียว หรือชุดเดียว หรือไม่ก็ต้องเป็น price pattern ชุดเดียวครับ ยกตัวอย่างเองนะ ผมใช้ indicator คือเส้นค่าเฉลี่ย แต่ผมไม่ได้เป็นสัญญาณซื้อนะ ผมดูแค่ว่าแนวโน้มมันเป็นยังไง แนวโน้มใหญ่เป็นยังไง พอครับ จากนั้น ผมก็เจาะไปที่อะไรครับ ใช้ price pattern ครับ ไม่ว่าจะเป็น cup with handle ไม่ว่าจะเป็น double bottom หรือไม่ก็เป็น flat base ครับ แค่นี้พอครับ ไม่กี่อย่างนะ จริงๆ volume ไม่ได้ดูด้วยซ้ำไปนะบางที คือ eToro มันไม่มี volume นะ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ แค่เราเคารพความเสี่ยงคือถ้า คิดเผื่อว่าถ้าราคามันไม่ไปต่อแล้วเราจะหนีตรงไหนก็พอครับนะ นี่ครับ ผมว่าแค่นี้ การที่เรา fix หรือยึด อยู่ในกลยุทธ์เดียว ข้อดีคืออะไรครับ ทำให้เรารู้ลึกตื้นหนาบางครับ รู้ไส้รู้พุง ของกลยุทธ์นั้นดีว่า ตรงไหน มันเป็นจุดแข็ง ตรงไหนเป็นจุดอ่อนครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าคุณรู้จุดแข็งมัน คุณก็จะใช้เงินหรือคุณเข้าร่วมเข้าทำในจังหวะนั้นจังหวะเดียวครับช่วงนั้นช่วงเดียวครับ และช่วงไหนที่ สไตล์นี้เป็นจุดอ่อนผมก็อยู่เฉยๆครับ ไม่เทรดไม่เสียเงินฮะ นี่ครับสำคัญที่สุดเลยครับ เปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งที่โอ้โห เป็นคนแบบพยายามหา ระบบที่ perfect สำหรับเขา เขาจะไม่รู้ครับว่าระบบ เขาจะไม่รู้หรอกว่ามันมีจุดแข็งอ่อนไหนเขารู้แค่ว่ามันไม่ดีพอสำหรับเขาซึ่ง ไม่มีการเทรดถ้ามันมีระบบไหนที่มัน perfect ขนาดนั้นนะผมว่า คงไม่มีคนที่ขาดทุนหุ้นเยอะขนาดนั้นหรอก ความลับของการเทรดมันไม่ได้อยู่ที่ ระบบสมบูรณ์แบบ แต่มันอยู่ที่การบริหารความเสี่ยงครับ การทำการบ้านการเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ระบบนั้นมันมีจุดแข็ง จุดอ่อน รู้ไส้รู้พุงรู้ลึกตื้นหนาบางของระบบนั้นอย่างดีที่สุดครับ จำคำของเซียนหุ้นที่เป็น Market Wizard บอกตรงกันนะฮะบอกว่า มันไม่สำคัญหรอกนี่จอร์จโซรอสบอกนะ มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะชนะกี่ครั้งหรือแพ้กี่ครั้ง ประโยคนี้นะ ขีดเส้นใต้เลยว่าการที่คุณโฟกัสจำนวนครั้งที่ชนะ คุณโฟกัสแบบนี้หมายความว่าคุณต้องการความ perfect ครับ ปู่จอร์จโซรอสพยายามบอกว่าอย่าคาดหวังว่าการเทรดจะต้อง perfect แต่ สิ่งที่สำคัญสุดคือว่ามันอยู่ที่ว่าถ้าคุณชนะ คุณได้เงินมากเท่าไหร่ หากคุณแพ้ คุณเสียเงินน้อยเท่าไหร่นี่ครับนี่เป็น quote นี่เป็น ชุดประโยคที่ ท่านพยายามบอกเราว่า คุณแพ้ได้ครับ แต่ แพ้ต้องเสียน้อย ชนะต้องเสียมากชนะต้องได้มากๆครับ เห็นไหมครับ ข้อความเนี้ยประโยคนี้ที่ปู่จอร์จโซรอสบอกนี้มันเขาพยายามบอกว่าแม้แต่นักเทรดที่มีผลงานระดับเทพ เป็นตำนานมีชีวิตของวงการเทรดเลยเนี่ย เขายังผิดได้นะครับ เขาคิดผิดได้ ระบบเขาไม่ perfect ครับ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา <laughs> ระบบไม่ perfect ไม่ใช่ปัญหา ความท้าทาย หรือสิ่งที่แยกแยะนักเทรดที่สำเร็จไม่สำเร็จมันอยู่ที่ว่า ตอนคุณชนะ คุณได้เท่าไหร่ ยามที่คุณแพ้ คุณเสียน้อยแค่ไหน หักกลบกัน ถัวเฉลี่ยกันแล้ว ต้องได้กำไรครับ นี่ครับ ตรงนี้แหละที่เป็น Holy Grail ครับ Holy Grail ไม่ใช่ความ Perfect แต่ Holy Grail ก็คือว่าผลรวมของการเทรดคุณ ในรอบหนึ่งต้องเป็นบวกครับ หรือสิ่งที่เรียกว่า positive expectancy ครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณแลรี่บอกเราว่า อย่าพยายามเลยนะ อย่าพยายามใช้อะไรเยอะๆ อย่าพยายามใช้ indicator เยอะๆ อย่าพยายามหาข้อมูลเยอะมาเยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งแย่ครับ ตรงกันข้ามครับ ยิ่งใช้น้อยแต่รู้ลึกรู้จริง รู้ลึกตื้นหนาบาง รู้ไส้รู้พุง บริหารจัดการเรื่องราวของการบริหารความเสี่ยง รู้จัก let profit run รู้จัก cut loss short จบเลยครับ ง่ายมาก Holy Grail คือว่า positive expectancy นะครับสำคัญที่สุดนะครับ นี่ฮะนี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับการเทรดแบบเจาะจงคลิปนี้นะฮะ เทรดแบบเจาะจง ได้ผลงานดีกว่าจับฉ่ายแน่นอนครับ เป็นสิ่งที่ ผมลองแล้วครับว่าจริงครับ จงมุ่งเน้นให้เก่งสไตล์เดียวครับ อย่าจับฉ่าย อย่าเก่งหลายท่าครับ อย่าเก่งหลายเรื่องครับ เพราะว่าถ้าคุณเก่งหลายเรื่องนะ ผมแนะนำ ให้คุณเปิดคอร์สสอนฮะ ยิ่งรู้เยอะ ยิ่งข้อมูลเยอะ ยิ่งสับสนครับ การเทรดมันไม่ใช่เกมที่คุณจะต้องแบบ มีการ brainstorm นะครับ brainstorm นะเพราะผมนะ การเทรดไม่ใช่ว่าการนั่งประชุมกันเพื่อเลือกอะไรสักอย่างนะ แต่ว่า มันเป็นการเดินเดี่ยวครับ คุณต้อง ตัดสินใจฉับไวครับ ผมชอบเปรียบเทียบเหมือนกับ หนังสือเพชรพระอุมาครับ การเทรดก็เหมือนการเดินป่าในป่าลึก ในแบบที่คุณไม่รู้คุณจะรอดหรือเปล่าครับ ดังนั้นอาวุธที่คุณเอาเข้าไปอ่ะมันต้องเป็นอาวุธที่ คุณใช้เหมาะมือที่สุด คุณถนัดที่สุด คุณใช้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ซึ่ง ต้องไม่พะรุงพะรังครับ เลือกเอาสักอย่างแล้วก็อาวุธนั้นสามารถที่จะ ช่วยคุณอยู่รอดได้ล่ะ แล้วก็ ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นได้ครับ ไม่ต้องเยอะครับ ไม่ต้องเยอะ ยิ่งเยอะยิ่งหนัก ยิ่งแบกหนัก การเทรดเป็นเกมระยะยาวครับ ยิ่งคุณแบกของหนักมากเท่าไหร่ คุณไปไม่ถึงนะครับ ล่มปากอ่าวนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมได้ไอเดียมาจาก Twitter ของคุณแลรี่ แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ได้ฟังกันนะครับ เท่านี้นะครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ